กลับมาแล้วล่ะคะ
กลับแล้วกลับแล้วครับกลับแล้ว
ทำงานมีความสุขดีไหมคะ
มีครับมี
พนักงานเขาก็เลิกงานแล้วก็กลับมาที่พักแล้วนะ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้ว
อะไรจ้าคุณปัญญา
ไอ้ยานะ นี่เขากำลังแบบทำที่นะ ดูโล่งๆ แต่ว่ามีความสุข
ติดตัว
ทุกคนอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ ที่จะได้กันแสงแดดแบบหน้าเราจะได้ไม่คล้ำไม่ดำเป็นรูปแมสนะคะ สงสารสงสาร มีรถมาขายของเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรมาขาย มาหาขนมกินมีขนมไหมนะ มีขนมไหมครับ
ขนมปังที่นี่没有啊
ฮะ
ขนมปัง没有
ขนมอะไรก็ได้ฮะที่เป็นขนม
没有。
เมโยเมโยแปลว่าไม่มีใช่ไหม โอ้ยจริงเมโยแปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ อะไรเมโยเมโยเขาบอกไม่มีใช่ไหม ไม่รู้แต่เดาว่าไม่มีแหละเพราะมันไม่มีขนมอะ ไม่มีขนมเดี๋ยวต้องรออีกเจ้านึงใหม่เจ้านึงเป็นผู้หญิงเขาชื่อคุณนี ไม่เห็นคุณนีมาเลยอะปกติเขาจะมาแล้วนะวันนี้เขามีกากหมูอร่อยมากด้วย เออลืมบอกไปนะครับก็ เมนูวันนี้นะคะเป็นเมนูที่น่าทานแล้วก็อร่อยมากๆนี่เป็นซุป ซุปมะเขือยาวนะครับแล้วก็ผักลวกนะครับ ฝีมือปัญญา ผักลวก แล้วก็ มีแกงหมูด้วยนะ แล้วก็มีปลาทอดด้วยนะนี่เรากำลังจะเอาแบบว่า ใส่เซตมาเป็นถุงแล้วก็เอามาให้กับออฟฟิศเขาตรวจสอบความปลอดภัยของอาหารพนักงานทานก็จะได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สะอาดแล้วก็อร่อยด้วยแหละ ฝากอะไรถึงเมียหน่อยค่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว นี่อาหารครับ ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจการทำอาหารแล้วนะ อาหารของเราก็เสร็จครบหมดแล้วสามอย่าง ซุปมะเขือผักลวกนี่ของแถม แล้วก็ แกงหมูแล้วก็ปลาทอด ยังไงวันนี้ก็ปัญญาก็ต้องไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ